สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมในเกม Satanic rite ก็เป็นเกมแนว Horror นะครับ เหมือนคลิปที่แล้วเลย ก็ท่านผู้ชมใช่ไหม คลิปที่แล้วเพิ่งตัดเสร็จไปเมื่อกี้ แล้วผมก็มานั่งทำคลิปนี้ต่อ <laughs> เอาล่ะท่านผู้ชมผมอยากจะบอกว่า อันคลิปตารางเวลาการลงคลิปของช่องนี้นะครับ ผมขอปรับเป็นวันเสาร์อาทิตย์เนาะ ถ้าเกิดผมไปลงวันแบบ มันจะถึงศุกร์ประมาณสี่โมงเงี้ย แล้วช่องดังๆเขาลงพอดีอ่ะ แล้วคลิปมันไปชนกัน ท่านผู้ชมก็อาจจะเลือกดูช่องใหญ่ๆก่อนนะครับ เพราะมันอาจจะสนุกกว่าแล้วท่านผู้ชมอาจจะลืมดูคลิปของผม ผมก็เลยต้องเปลี่ยนมาลงวันเสาร์อาทิตย์แทนนะครับ ตามวันหยุดนี่แหละ เอาละมาเล่นเกมกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมลองกดเล่นนี่ เกมนี้นะครับ ผมสะดุดตาเพราะว่ามันน่ากลัวนะครับ ขนาดภาพปกเกมยังโคตรน่ากลัวเลย เดี๋ยวนี้มีเสียงด้วยนะ อุ้ย ในเรื่องของเกมนะครับ ก็คือ เราต้องกำจัดปีศาจที่มาจากในบ้าน เหมือนกับว่าตัวละครของเรานี่แหละ ไปทำพิธีกรรมอะไรไม่รู้สักอย่างนะครับ แล้วมีปีศาจเข้ามาในบ้าน เราต้องทำพิธีกรรมเพื่อไล่มันอีกทีหนึ่ง อุ้ยเชี่ยวเช็ดมันเหมือนไกลนี่เลยเปล่า นี่ไง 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 อุ้ย โดนแน่ โอ้ มันเหมือนเกมแกรนนี่อ่ะท่านผู้ชม ผมเล่นไม่ผ่านแน่เลยอ่ะ ไอเกมแนวเนี้ยมันมืดอ่ะ มันมืดแล้วผมไม่รู้ว่าปีศาจมันอยู่ตรงไหนอ่ะ โอ้ย โอ้ย เกาหัวเลย <laughs> นี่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 มันมาแล้ว โอ้โหแล้วมันเดินตลอดเวลาด้วย มันไม่ได้อยู่กับที่นะ ผมว่ามันเห็นผมแน่เลยว่ะ ถ้าเกิดผมออกไปตอนนี้นะ นั่น มันเปิดประตูด้วย ตอนที่ผมคาอยู่ในตู้นี่เลย ผมไม่กล้าออกไปเลยเนี่ยท่านผู้ชมผมกลัวจริงๆนะ <laughs> นี่ผมทิ้งกุญแจ ผมคิดว่ามันน่าจะได้ยินผม ผมลองทิ้งกุญแจไปเมื่อกี้นะครับ เพราะว่าเกมแกรนนี่อ่ะ ถ้าเกิดว่าเราทิ้งของใช่ไหมของมันจะตกลงพื้น แล้วผีมันจะได้ยินเสียงของที่ตกลงพื้นแล้วมันจะมาจุดนั้นนะครับ โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผมได้ยินเสียงมัน นั่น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  ท่านผู้ชมได้ยินไหม ผมคิดว่ามันน่าจะคานอยู่แถวๆนี้นะครับ ผม <laughs> ผมคานอยู่ในตู้นี่มากี่นาทีแล้วเนี่ย <laughs> นั่น แล้วมันไม่ไปไหนด้วย มาเอาไงเอากันวะ เก็บ ไปเอาไงเอากัน อุ้ย อ้าย <laughs> ซ่อน <laughs> ผมกลัวจริงๆเลยเนี่ย ไปก้าวข้ามความกลัว อุ้ย อุ้ย ท่านผู้ชม จับมือผมไว้ ท่านผู้ชม จับมือผมไว้ อ้า มันอยู่แถวนี้อ่ะ ทำไงดีวะ แล้วเสียงมันหายแล้วเสียง เออ เปิด อุ้ย จะปิดทำไม ไปแล้ว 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 ต้องไปห้องไหนเนี่ย โอ้ย ออกซ้ายไปแล้วกัน เฮ้ย ซ้ายไม่มี มีแต่ขวานะครับ โอเค ลงไป เฮ้ย อยู่ไหนวะ ผมได้ยินเสียงมันอะ เอาละท่านผู้ชม เมื่อกี้ผมคิดว่าผมกลัวเกินไปนะ แล้วผมกรี๊ดเสียงดังมาก แล้วเสียงเนี่ย ผมคิดว่ามันน่าจะไปถึงข้างบ้านด้วยนะ ตายแล้วท่านผู้ชม ผมแค่เตรียมเสียงดังอีกต่อไปไม่ได้แล้ว <laughs> แล้วคอ คอก็ไปด้วยเมื่อกี้ กรี๊ดปุ๊บแบบเสียงแหบเลยอะเนี่ยเห็นไหม เอาละท่านผู้ชม ก่อนที่จะโดนด่านะครับ ผมคิดว่าคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนดีกว่า ถ้าใครสนใจนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์เกมไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เสียงผมกลับมาด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับท่านผู้ชม